จะเหมือนกับจะขอเลิกสัญญากับทางกันตนา ซึ่งเป็นต้นสังกัดเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสัญญาของเขาเนี่ยจะ หมดเดือนมีนาคมนี้แหละแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็เป็นอันยกเลิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะว่าทางกรรมการผู้จัดการกันตนาคือคุณตุ๊กตาจิรดาเนี่ยก็ออกมาสรุปว่ากันตนามีมติให้ยกเลิกสัญญากับจุ๋ยอย่างเป็นทางการแล้วไม่ต้องรอให้ถึงวันที่สิ้นสุดสัญญา แล้วก็ยังบอกว่าไม่โกรธกัน อยากไปก็เชิญไม่เป็นไร ส่วนจุ๋ยเองก่อนหน้านี้ที่เอาทนายความมาพูดคุยเรื่องของการยกเลิกสัญญาเนี่ยจุ๋ยก็บอกว่าก็เพียงแค่อยากจะทำให้มันถูกต้องในเรื่องของข้อกฎหมาย มีการจ่ายค่าปรับกันไปตามธรรมเนียมนิดหน่อยไม่มีอะไรมาก ตัวเองก็แค่อยากจะแบบเป็นอาชีพอิสระนักแสดงอิสระอะไรอย่างนี้
ครับ
จ่ายค่าปรับอะไรอ่ะ
อ่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะเนี่ย
ทำไมไม่รอถึงมีนาแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องจ่ายไม่เข้าใจ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาเขาจะครบกำหนดคือ 27 มีนาคม ซึ่งก็อีกไม่นานเท่านั้นเอง
ก็อีกนิดเดียวเองนี่นะ
ก็เลยต้องมาคุยกันไง
ครับ
ถามหมอต้องถามไพ่เลยแล้วกันว่าอะไรทำไมจะต้องแบบรีบรอรีบเลิกสัญญา แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับนิดหน่อยตามธรรมเนียมไม่มากค่ะ ไม่ได้มากมายอะไรผู้ใหญ่ใจดีที่จุ๋ยบอกเนี่ย ถามไพ่ก่อนทำไมต้องรีบ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยคราวนี้มันดีมันไม่มั่วไม่มั่วมันไม่มั่วอย่างน้อยมันก็ไม่มั่วเอ้ยตีเบาๆ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้
เฮ้ยยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอิหร่าน
อะไรต้องมีอะไรสงสัยอยู่เปล่าอยากรู้เรื่อง
ระเบิดอยู่วะ
ก็ให้มันบอกไม่รู้
อะไรเนี่ย หรอ โกรธกันไหมโกรธกันไหม
ก็
กับคุณตุ๊กตาเนี่ย
อาจจะเคืองกันนิดหน่อยในเชิงแต่ว่าไม่ได้โกรธกันแบบรุนแรงขนาดแบบสัตว์เสียเทเสียขนาดนั้น
ค่ะ
อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เขาเลิกกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ให้ออกมาไม่รู้คือคล้ายๆอย่างเงี้ยนะดูนะฮะ
จริงเหรอไม่รู้จริงๆเลยเหรออ่ะแล้วที่เขาบอกว่าเนี่ยมัน
คือไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีกระแส
มีการทำแท้งกันเกี่ยวข้องไหมเนี่ย
ฮะ
แม่งั้นหมอริว
หมอนี่
แฟนจุ๋ยจะทำแท้ง มาก่อน นะฮะ อะไรนะ ชื่อบอก
กวนอู
ฮะ
กวนอู
เซ็กเทามาแทนตอนนี้กูยังเดินไม่อยู่
นี่เขาบอกว่ามันก็มีกระแสเหมือนกันว่าจุ๋ยอาจจะแบบไปพูดคุยกับ Exact บ้าง Polyplus บ้างหรือว่า Workpoint
ครับ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ชัวร์จริงป่ะพูดคุยจะไปเตรียมไปอยู่ค่ายอื่น
จริงๆผมว่าน่าจะมี หลายค่ายสนใจในตัวเธออยู่นะครับในบทบาทอยู่เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะเห็นเธอในช่อง3บ้าง นะฮะใน
อืมอืม
คิดว่านะฮะ
ช่องสามอ่ะ
อืม
ช่อง 3
ไม่เป็นช่องสามอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7ช่อง7เบื่อแล้วเหลือช่อง3
เอาล่ะ
นะฮะ
อ่ะทำไมแกไม่คิดว่าไปช่อง5 Exact ทำละครในช่อง5
ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าอิสระหมายความว่าแรกๆอาจจะไปได้ทั้ง2ช่องนี้ช่อง3ช่อง5บ้างฮะ
อืม
ฮะ
อืมอืม แล้วเรื่องค่าปรับอะคะมีการจ่ายค่าปรับไหม
ครับ จริงๆผมว่ามันน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
นะฮะ อาจจะเกิดขึ้นเล็กน้อย
อืม
ทาวเวอร์คือ ไม่น่าอาจจะบอกเป็นตัวเลขแต่ยังไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
อืมอืมค่ะ
นะฮะ บอกว่าเดี๋ยวหนูเอาเท่านี้อ๋อไม่ต้องหรอกอะไรเงี้ยเอาไว้
แล้วถ้าเกิดว่า
ถามโทษนะถามเรื่องอะไรถึงจะรู้
ฮะ
เรื่องของจุ๋ยเนี่ยผมต้องถามเรื่องอะไรฮะ
เออ
ถึงจะทราบ
เปิดไปเลยได้ไหม
ลิเวอร์พูล
แหมแหมแหม ให้มันลืมๆไปก็ได้ไม่เป็นไรไม่เจ็บตัวเออ
ฮะ รู้ละ
อ่ะแล้วตอนนี้ทางฝั่งกันตนาล่ะคะ
ฮะ
กันตนารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียนางเอกของช่องของสังกัดไปไหมหรือว่ายังไง
ก็ใจหนึ่งก็รู้สึกเสียไปแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแนวทางในการปั้นใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วในสายตาของกันตนาจากไพ่ใบนี้
อืม อืม
ก็มองว่าอายุการใช้งานมันเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันเป็นแนวของเขามากกว่า
อืม อืม
คือผมพูดในเชิงของกันตนาหรือช่องเจ็ดแล้วกันส่วนใหญ่นางเอกพออย่างพี่ป๋อณัฐวุฒิอะไรเงี้ยจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นพ่อได้ละอย่าเป็นพระเอกเลยแต่ขณะที่ช่องสามเนี่ยยังอาจจะเปิดรับแนวนี้อยู่
ค่ะ อ๋อ อุ้ยป๋อตอนนี้ไปมีรักประกาศสิทธิ์เลยนะไปเล่นถ่ายทำอยู่อะไรอย่างงี้กับน้องแอฟอะไรอย่างงั้นอืม
ฮะ อืม อืมฮะ ก็ส่วนใหญ่ไปช่องสามก็ดีหลายคนนะ
แล้วจุ๋ยล่ะคะถ้าออกมาอะเป็นนักแสดงอิสระก่อนจะดีกว่าเดิมไหม
ครับ ดีกว่าคงเห็นผลงานเขามากขึ้นกว่าเดิมและบทบาทอะไรแปลกกว่าเดิม
อืม
เสียดายนะ
นะฮะ
ค่ะ
คือไม่รู้ผมรู้สึกว่าเหมือนแกโดนดองอะ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับคือเหมือนกับว่าแกรู้สึกว่าแก
แกสวยนะ
ไม่ได้รับโอกาส
ใช่ใช่
แล้วก็แกเป็นนางเอกหน้าไทยที่ผมชอบนะ
จริงๆผมก็ชอบนะฮะผมจะชอบไม่กี่คนนะฮะ
ใช่
คือจะแสดงเก่งไม่เก่งอะไรไม่รู้ล่ะแต่ว่า ผมว่าแกสวยแบบไทยๆอ่ะ
ครับ
อืมอืม
เข้มเข้ม
แล้วถ้า type อย่างนี้เนี่ยอย่างจุ๋ยเนี่ยพี่ต่อว่าน่าจะไปอยู่กับทางไหนช่องสามเหมาะไหมเหมือนอย่างชมพู่ก็ไปช่องสามก็รุ่งนะอะไรอย่างนั้น
ครับ
ก็มันก็เป็นไปได้หมดนะฮะ
ครับ
อืม
ปัญหาคืออะไรนะปัญหาคือเราไม่เคยรู้ว่าจุ๋ยมีฝีมือแค่ไหน
อืม
เพราะจุ๋ยอยู่ในโหลยาดองมาตลอด
เป็นเรื่อง ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืม
แต่แกจะมีฝีมือมากก็ได้นะพี่
ก็อาจจะมีมากก็ได้
ฮะ
น่าจะมีโอกาสได้ หมอเร็ว
จริงๆ อืม
คือน่าจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือบทบาทอะไรได้
ฮะ
อืมอืม
มากขึ้นจริงไหมจริงไหมจริงไหม
อืม จริง
แหมรีบตอบสิคราวนี้รู้คราวนี้รู้
จริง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 
หรือจะไปเป็นพิธีกรเออถ้าไปเป็นพิธีกรไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
ผมว่าแสดงดีกว่า
อื
อืม
แสดงดีกว่า
มค่ะค่ะ จะ ทราบความชัดเจนเร็วๆนี้ไหมว่าจะไปอยู่ค่ายไหน
เร็วๆนี้เลยครับเดี๋ยวทราบแล้วครับ
เหรอ
ไม่เกินเดือนหนึ่งเต็มที่เลย
อืม
โอ้โห
โอเค
ผูกมัดตัวเองอีกแล้ว อ่ะอันนี้ก็เรื่องของจุ๋ย วรัทยานะคะใครที่เป็นแฟนนางเอกหน้าไทยคนนี้
ครับ
ชื่นชอบก็ติดตามแล้วกันว่าสรุปสุดท้ายจะเป็นไงแต่ว่า
คือไม่เคยรู้นะว่าเธอเล่นเรื่องอะไรนะ
จริงนึกไม่ออก
เขาเล่นเรื่องนี้คมแฝกวะเล่นปะหรือไม่ได้เล่น
ไม่รู้อ่ะ
คมแฝกที่คุณป๋อณัฐวุฒิเล่นเนี่ย
คุณปอเล่นตอนนี้ช่องเจ็ดยังมาฉายอยู่เลย
มันก็นานแล้วนะ
แต่มันนะ
วันรักแม่น้ำมูล
อ๋อดูผ่านๆ
ดูปะ นึกออกปะ เหรอ
อืม
ที่มีอดีตแฟนแพนเค้กเล่น
อะไรอีกอะ ใช่ปะเวีย
ฮะ
ใช่ป่ะเบียร์ป่ะเบียร์ป่ะ
เหรอ ใช่เวียไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ไม่เป็นไร
พูดแม่น้ำโขงพูดแม่น้ำโขงแล้วจุ๋ยเล่นพูดแม่น้ำโขงด้วย
อืมเหรอ
เหรอ
ไม่รู้เลยอะ
ผมนึกว่าคุณนิ้งซะอีก
นานมากไหม
อ๋อนานมากไปแล้วเหรอ
นานมากไหม
นะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริง
อ่ะ
แต่ชอบ
แต่เห็นว่าตอนนี้งานอีเวนต์ก็เยอะอยู่แบบโชว์ตัวอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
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 ก็เจอกันตามงานกันไปก่อนละกันนะคะอ่ะพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีความคืบหน้าเรื่องของกิจกรรมชุบเงินชุบลาภโชคดีปีมะโรงกับเขย่าจอออนทัวร์มาให้ได้ติดตามกันแล้วก็รวมถึงดูดวงด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับครับ